เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมบังโอ๊ตบังทูคานะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามารีวิวให้พี่ๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น Subaru BRZ นะครับใครที่เป็นสาวกดาวลูกไก่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดแล้วก็ราคาผมเปิดไว้เพียง 1,90,000 เท่านั้นเองนะจบสดลดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ที่สำคัญผมส่งให้ฟรี200 กิโลนะครับอ่ะรีวิวรถรุ่นนี้กันเลยแล้วกันนะครับนานๆจะมีเข้ามานะครับแต่ช่วงหลังผมเริ่มเอาเข้ามาแล้วนะ รถนะครับนี่ดูได้เลยรูปทรงดีไซน์นะครับจะคล้ายๆกับ FT86 เรียกว่าเป็นฝาแฝดกันได้เลยนะครับแต่อยู่ที่สาวกคนไหนนะครับจะชอบ Toyota หรือจะเป็น Subaru นะครับ ไฟหน้าโคมดำมาลิ้นหน้า คันนี้คุมโทนให้เป็นแนวแบบหยุ่นๆนะครับ ล้อเป็นล้อ W Work นะแล้วก็มีโช้คบิดปรับสูงต่ำแข็งอ่อนได้เลยนะครับตัวรถนะครับมีเป็นงาน custom ค่อนข้างเยอะนี่กับบันไดข้างนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นครีบออกมา หล่อลงตัวมีสไตล์นะครับแล้วก็ราคานะ 1,90,000 พี่นี่ ตัวครอบหลังตัวนี้ก็น่าจะเป็นของแต่งมาแล้วก็ตูดเป็ดหลังทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ โค้งรับกับบอดี้รถเลยแล้วก็ไฟท้าย diffuser หลังอะไรพวกนี้แต่งมาปลายท่อนะครับเป็นของเกดดี้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มคุ้มเลยในคันนี้นะราคานี้หารถแบบนี้สวยๆแบบนี้นะใครที่เป็น สาวกก็ไม่ควรพลาดนะครับอ่ะภายในนะครับ นี่ พวงมาลัยหุ้ม Alcantara มาแล้วก็เบาะอะไรเป็นทรง bucket seat นะครับผ้ากลางเป็น Alcantara ดำนะครับเบาะดำด้ายแดง หรูอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมนั่งให้ดูในรถนะพรมคาโก้นะครับ ราคาใครที่รู้เรื่องนะผมบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่ระบบเกียร์อะไรนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ในรถนะครับ ระบบจอเป็นจอไพโอเนียเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูในรถให้พี่ๆดูนะครับ รถไม่ได้เล็กนะครับการใช้งานผมถือว่าการนั่งเป็นรถสปอร์ตข้อดีคือเบาะเขาจะห่อตัวแบบ กระทัดรัด นี่ระบบไฟในรถใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่ผ้าหลังคาอะไรสวยๆเลยเบาะก็จะนั่งได้ด้านหลังก็นั่งได้นะแต่ต้องขยับเบาะหน้านิดนึง ตัวครอบตัวนี้ก็ทำมาให้รับกับตรงเกียร์ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ เบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ push start นะครับเป็น push start แล้วก็ เกียร์ออโต้นะนี่ ราคา 1,90,000 พี่ๆได้รถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจัดทรงลงล้อแต่งมาให้ครบแล้วนะครับ ใครเงินสดก็จัดไปหรือใครจะจัดไฟแนนซ์ก็เข้ามานะครับ ราคานี้นะให้ไวนะครับอ่ะ ไปดูกันที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะ มีแอบใส่กองซิ่งมาคันนี้ น่าจะเป็นกองของ ท็อปฟู พี่ๆดูเลยฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ โช้คอย่างที่บอกไว้นะครับนี่โช้คบิดนะครับ มีกรอง Top Full นี่หัวกรองอะไรรถเครื่องเดิมๆมี remap มาใช่ปะมี remap มาขับสนุกเลยผมบอกเลยว่า ขับสนุกแล้วก็ หรู ใครขับยังไงก็มีคนมองรถสปอร์ตแนวนี้นะครับ ใครอยากจะขายทักเข้ามาหรือใครอยากจะซื้อก็ทักเข้ามานะครับที่ร้านบังทูคานะผมมีรถแบบนี้เข้ามาพี่ๆได้ดูได้เลือกกันแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0891955328 นะครับหรือ Line ID แอดเข้ามาครับ BARAGU ร้านผมอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับเปิดในแผนที่ได้เลยบังทูคานะครับเจอผมแน่นอนผมอยู่เต็นท์ตลอดนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยกับ Subaru BRZ นะครับในราคาเพียง 1,90,000 แล้วผมส่งให้ฟรี200 กิโลนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ทุกช่องทางที่จะติดตามผมไว้ได้นะครับฝากไว้ด้วย รอดูคันหน้านะครับผมจะมีรุ่นอะไรมารีวิวให้พี่ๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ